หนึ่งลำครับ อ๋อสุดยอด มาแล้วครับลำที่สองครับ
เหนื่อย
โอ้สวยสวยสวย โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ ไอ้ยะเอ้ย
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเขา สุดยอดเขา
แต่มานี่บ่ทันได้ปั่นทางเรียบจ้าเชือ
มีแต่ภูเขาบ่
เชือด
เชือด
ไม่มีเรามีแต่เขา
โอ้ตีคู่มาเลย โยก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 ว้าวสวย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 
ก็ขอไล่นอนเนี่ย
โอ้สายเลื่อยครับสายเลื่อย
ที่แรกว่าสิข้ามเนิบๆด้วยนี่ มันเห็นซะเลยเห็นกล้องบ่ได้
โอ้สวยสวยวิวสวย
สวยไหม
สายเลื่อยครับสายเลื่อย
เลื่อยเป็นหน้าคอนดาแล้ว
ค่ายเรา รถจักรยานเนี่ยนะ
สันเนิน
โอ้สวยสวยตรงนี้สวย
สุดครับ รู้สึกมั่งไผ่เป็นไผ่แล้ว
เออนี่ถ่ายตามหลังนี่สวย
พับลงพับนิ่งจัดไป
ป้าพันบอกจอดรอสันเนินไว้งั้น รอถ่ายรูปพวกก่อน
แล้วประพัดไปไหนเนี่ย
อยู่นู่นแล้วครับ
โอ้ย ล็อกแก้ออกมาก็ใส่กระเป๋า
เอาแล้ว
ที่มีรถกูนะ
พี่ตุ๋ยเด้
ไปจับจริงแล้วดิ
ออกหน้าแล้วบ่
โอ้ยตีผู้ขาแรงสองขาน่ะ
ออกหน้าไปแล้วบ่
เอาหน้าไปก่อน
เอา
ไปก่อนเจ้า ไปก่อนที่
อ๋อที่ผมจะมา
ใช่ใช่ เข้ามากลุ่มแรกดิ